ก็พยายามดูลักษณะรูปแบบรวมๆเข้าไปก่อนนะครับ จุดนี้นะครับที่ผมชี้ให้ก็คือตรงบริเวณใต้คอสังกัจจายนะครับบริเวณบนพื้นเหรียญรอบๆสังกัจจายนะครับ ก็คือจะมีเม็ดผดนะครับ จะมีเม็ดผดบริเวณพื้นเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ ตรงบริเวณพื้นเหรียญบริเวณใบหน้าตามซอกคอซอกหูของสังกัจจายนะครับ ร่องแขนเนี่ยฮะทั้งสองข้างนะครับนี่นะครับ จะมีลักษณะเป็นผดนะครับ เป็นผด เพราะว่าเป็นบล็อกเดียวกับบล็อกทองคำนะครับ ถ้าเนื้อทองแดงมีลักษณะเม็ดผดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีลักษณะเป็นสิบนิ้ว ไม่ใช่สิบนิ้วสั้นนะครับ เป็นสิบนิ้วเรียวๆยาวอย่างนี้นะครับโค้งๆมาอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นบล็อกทองคำนะครับ รายละเอียดคงมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ายาไปทับตัวโค้ดนะครับ ลักษณะของโค้ดจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นหัวอย่างนี้ เหมือนต่อเต่านะครับ นี่ก็จะเป็นโค้ดอย่างนี้นี่ครับเนี่ยต้องจำลักษณะเนี่ยถ้าเป็นในเนื้อเงินกับเนื้อนวะนะครับ แนวลาดเอียงจะลาดลาดมาแนวเนี้ยเนี่ย